เดี๋ยวก็จะทำธุระให้ทีนึงครับ ไอ้เกี้ยวเป็นไงมั้งพี่ อืม มันไล่ตัวเมียไหมพี่มีไล่ตัวเมียไหม อ๋อแสดงว่าไม่มีแก้เป็นสัตว์ครับ มันไม่ดื้อครับมันเชื่องครับ ครับผม ได้พี่ก็ลองเชื่อผม ผมใส่พอแซนต้าเลือดร้อยเนี่ย ผมใส่3 ปีพี่
ได้เวลาของเบาไฮแล้ว
มันก็ผสมได้เราไม่ต้องเป็นซีเรียสเรื่องนั้นครับเราไม่ได้ค่ายมันว่า ลูกออกมาเราไม่ได้ค่ายไประดับเหมือนว่าไปติดดาวประกวด
นี่มันกระเป๋าแม่ล่ะ
เออ
แว่นตาไม่เห็นกระเป๋า
ณปัจจุบันเนี่ย
แค่นี้
ตลาดเนี่ย มันเริ่มเปลี่ยนก็คือ
เดี๋ยวขับไป
ไอ้พวกจะทำเอฟเนี่ยเยอะเยอะจริงๆครับ เราไปเน้นตลาดราคานี้เอาครับราคาตลาดเนี้ยตอนนี้โอ้โหตัวผู้ราคาแพงอยู่
กินเถอะเขาก็มี
ได้ครับพี่ ก็ตรวจเลือดรับประกันพ้นผมรับประกันพ้นเลือดพี่ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้แน่นอนจากผมครับ ไอ้ติดวัว ว่าไอ้ติดวัวติดควายไม่เท่าไหร่ถ้าไปติดคนนี่แหละโอ้โห ใช่ครับโรคนี้ติดต่อทุกคนได้ครับ ถ้าผู้หญิงเป็นเนี่ยผู้หญิงจะเหมือนว่าคล้ายๆคนทำมั่นก็คือจะมีลูกไม่ได้ครับ
มาแล้วมาแล้ว
จริงนี่เรื่องจริงนะแต่ถ้าผู้ชายเป็นไข้บวมครับ
นอน
ลูกอัณฑะจะบวมโตแล้ว เหมือนว่า จะทำอะไรก็ลำบากอะไรประมาณคล้ายๆคล้ายๆคนเป็นไส้เลื่อนแต่ไม่ใช่ครับ
อันนี้มันจะไปจากแผลและต้นมาก
แต่ถ้าเพะแล้วเร็วมากพี่ถ้าเพะอะมันจะย้ายมันเหมือนว่า
ถ้าแผลแล้วเร็วมาก
อะไรนั้นน่ะนะ
มันจะติดต่อโรคได้เร็วมากแต่แก้
เนี่ยไอ้โรคที่ว่าเนี่ย
นาน
แกะมันก็มีมา
ช้า
อืม
พอแผลเนี่ยเวลามันไปกินหญ้ามันไปเยี่ยวตรงไหนเนี่ยไอโครโมโซมที่มันติดที่มันขี้ตอนที่มันเยี่ยวเหมือนว่า
เนี่ยกินแล้วเนี่ย
กินเถอะแม่อิ่ม
เพราะ
ถ้าว่าเรา
ร้อนเบ้า
ซื้อที่ไหนแล้วเรามั่นใจได้ นั่นแหละครับพี่ก็ลองพิจารณาดู
แม่อุ่น
คนขายเยอะกว่าคนซื้อปัจจุบันนะ แต่เราจะซื้อยังไงให้เราทันเลี่ยมพ่อค้า
เออมันต้องเลื่อนลื่นนี่เนี่ย
นั่นแหละครับ ได้ครับผมเดี๋ยวผมส่งเลขบัญชีไปให้พี่ บัญชีเก้าครับออมสินนั่นแหละ <laughs> ข้อมูลมันมีอยู่ <laughs> โอเค ครับผม21ตัวครับ
First blood.
ครับพี่ครับขอบคุณมากครับพี่
หมดเลย
ครับสวัสดีครับ
ดีจ้ะ
ขายได้หมดเลยวันนี้
ยังไม่ว่าง ยังไม่ได้คุยผู้ใหญ่เลยเดือนนี้เอ้ย12 วันเลย ไม่เป็นไร ตัวละ 5,600นะพ่อ
You have defeated an enemy.
เออ ก็แค่12 วันแค่นั้น ที่เราคอยคนนั้นมันต้องเดือนต้องเดือน
เออ
คนที่มันน้าก็ค่ายโดยคนนี้น้าค่ายโดย
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
ซื้อที่อื่นก็ไม่กล้า
เอาจริงที่ไม่แก่
ไม่แพง
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง Ultimate.
มันก็ต้องไปต้องทำเดียวเลย21 ตัว
อืม
เอา21ตัว
โล เฮ้ยอีชุด21ตัวเนี้ย รอถึงสิ้นเดือนได้เปล่า18 หรืออีก12
18
วัน 2 อาทิตย์ มาจำ10,000คนละบุรีที่ยกพุ่งเราไปเนี่ย
จงสู้อย่างชาญฉลาด
ต้องได้เขาจะโอนมาแล้ว
ต้อง
เออ เรียบร้อย
An ally has been defeated.
ไวจัดเลยโอนแล้วนี่117,600
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
เออ 21 ตัวนะ
An ally has been defeated.
พูดว่ะ
An enemy has been defeated.
ร้อย
เต้นวงตึก
โอ้โหเม่นใครเดี๋ยววะ
อ๋อไม่ต้องลุกเต้นนะ
Double kill.
อุ้ย
เอาตืดตึงตืดตึงตืดตึง
อื้อหือ เล็งผิดทาง
เฮ้ย
อื้อหือกิ้วตาแตก
117600
วิ่งอยู่ได้เอา
จงสู้อย่างชาญฉลาด
117600 ยังไม่ได้คุยอันเนี้ยคุยราคาแค่อย่างเดียวตอนเนี้ยไอ้ค่าน้ำมันไม่ใช่ปัญหา
พันตัว
เออ ใช่21ตัวละ5,600
Ultimate.
ที่เราไปส่งมันก่อนเขาก่อนกันน้ำมัน
An enemy has been defeated.
มาจำ 10,000โอนมาแล้ว อืมเหลือ2,000
เราช่วยกันน้ำมันคาราบัน
คนละพัน
คาราบันจะไปได้
ฮะ เออเดี๋ยวกูไปก็ได้
อือหือ
เออ
ก็ไปทั้งสองคันมันต้องไปทั้งสองคันเลย
มันต้องไปมันต้อง
คันเดียวพ่อพี่อะไรแกเท้า
เออโอ้ถ้าแค่เจ้าไปคันเดียวไปได้หรือ
แกเท้าไปได้คันเดียว
เออ
An enemy has been defeated.
ทุนนะ
An enemy has been defeated.
92,568ไหมลิ
Onslaught.
อะไร สามคนไม่ได้ลงเลย
92,568 บาทใช่ป่ะ
Executed.
0608เที่ยวบอกถึง4408ไหมลิ นั่นแหละลองคิดได้เท่าไหร่ เออติ้วมันปัดตัวหนังสือมันสี่ปัดได้
An enemy has been defeated.
อืม26 บาท
Bloodbath.
เท่ากับเรือ25,074 บาท
Your team has destroyed a tower.
อืม
Dominating.
อืม
An enemy has been defeated.
เออปล่อยพุ่งเลย
Your team has destroyed a tower.
แล้วก็ไหวจริงๆนี่
มามับหมดมัด
มีคนหนึ่งจองไว้10 ตัวแต่ข้อเวลาอาทิตย์หนึ่งจะโอนเงินมาให้ครึ่งหนึ่ง
Ultimate.
อืมเดี๋ยวใจเย็นไอ้คนชัยภูมิก็จะมาพรุ่งนี้
จงสู้อย่างชาญฉลาด
เออ โอ้ย
Your team has destroyed a tower.
กู เนี่ยเมื่อกี้กูคุยเนี่ยกูไม่ได้กลัวเขาโกงกลัวเข้ามาโอนเลย
Onslaught.
ที่กูคุยยังไงให้เขาถือกูนะ
Onslaught. Double kill.
อืม แค่นั้น เขาไม่โกงหรอกไอ้คนนี้ ไม่เหมือนไอ้คนลพบุรี เออ
An enemy has Been defeated.
กลัวเขาโอน
An ally.
ทุเรียนทางเขาออก
ใครไม่รู้โทรมาหากูพูดเสียงเน้อๆเหมือนกันมันแถวบ้านเรานี่ กูบอกว่าตัวละ 5,500ต่อได้
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหเพ่งเท่นี่
มาคนเนี่ย
กูละไม่คุยเลยกู
ยิ่งพี่น้องยิ่ง ที่เก็บ
ท่านก็จะว่ายังไงก็จะไงก็เรื่องเขา เราก็ เดินมุ่งไป จุดมุ่งหมายของเราที่เราต้องการที่เรา
Legendary!
นี่มุ้งมาค่ายอย่างเดียว
ต้องทำ เออ เรามุ่งนิ้วเลยไม่ต้องไปโอ้ยมึงค่อยเพลงเทล่ะไม่ต้องไปตอบด้วย
5,600เนื้อคาดไหมล่ะมึงเอา 5,400
อือหือแสบๆสัตว์เอ้ย
เออ แต่ก็ค่ายได้
มันยืดเถินกลับไกลจัด
Dominating!
เออ อัน
Ultimate!
ถ้าเราซักจะค่ายแต่ของเหมือนอภิชาติอย่างนั้น
แค่ปวดตาฉัน
อืม
เดี๋ยวกูจะเอาสลิปไปเหม็นนี่
ดูดเลือดมาแล้ว
An enemy has been defeated. Legendary! Legendary!
อืม
ตีนจัดปวดยม
จงสู้อย่างชาญฉลาด
บอยตูนที่เดิมมาแหละที่ไปส่งอ่ะ กูว่าบอยตูนที่เดิมแหละที่ ไปส่งสิ้นเดือน
Your tower has been destroyed.
คนที่ไปนั่นแหละไม่ ไป
Your team has destroyed a tower.
สิ้นเดือนไม่หยุดเลย
ว่าวันนั้นนะ
Shut down!
อ้อยตูนไม่ไป
ไม่ได้ไป
อืม
ไปได้จีที่ไปกันนู่นเลย
วันที่30อ่ะเขาจะโอนตังมาให้เขาบอกกูนะ
Legendary! Shut down!
พูดนะคำพูดไม่มากไงมันเป็นเส้นไงอะไรมันก็อยู่ที่
เออเนี่ยคุยเป็นเส้น
เออ
ไม่ได้คุยเป็นรอย
ก็เออ อะไรอะไรมันก็อยู่ที่ปากเรา
บาง คนแค่5-6 หมื่นเนี่ยโอ้ยมากมาย
ใช่
นี่แค่พูดหน่อยเดียว
Your team has destroyed a
ทีเดียว แตกเลย
ถ้าอยู่ใน
tower.
เงินเส้นแป๊บเดียว
ลูกว่าจังหวัดกาญชอบอย่างนี้นะน่าจะพูดยากนิดนึง
An enemy has been defeated.
อืม
Double kill.
นั่น
อย่างชาญฉลาด
ต้องโอ้โลมปฏิโลมวานลอมกันเยอะ
รู้สึกก็จังหวะแหละถ้าว่าอยู่ได้คนก็คนพูดก็
เราต้องตีป้อม
Bloodbath!
จะน้อย
ใหญ่ใช่ป่ะใหญ่
เออ
โอ้ย
เราก็จะไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงออกแต่ถ้าเราอยู่คนเดียวนี้
อยู่คนเดียวเราจะพูดอะไรก็ได้
ไม่ติดใจเลยนึกยิ้ม
อืม
Legendary!
นี่นะ กูก็เดินน้านู่น เดินน้ามี
Double kill!
เออเราถึงแค่
นี่ตัวอะไรวะ
กินเถอะกินเถอะเขาก็ไม่ก็มี
โอ้โห
พูดเดียว ซื้อทอง
ต้องค้ามันต้องค้า
ซื้อทองให้ลูกอีกเลย
ไม่เคยเคย
เออไม่จ้างแล้วมันจะเอาอะไร
ได้มาซื้อได้มาซื้อก็วนอยู่แค่นั้น
Your
มันไม่ได้ไม่มีอะไรให้
destroyed
มันไปจบที่การกินของเรา
มองเลยต้องมีจ้างเอาไว้มองมั้ง
แตกแล้ว
Your team has destroyed a
ได้เหรอ
น้องแตกแล้ว
tower.
ได้ละ
ไปสิ
ดีดี
Legendary!
บุกเลย
ลุยเลยนะ
An enemy has been defeated.
จะต้องมีเน็ต
Shut down. Legendary!
ถ้ามีโอกาสต้องเอาไว้มั้ง
อืม นั่นแหละ
ถ้ามีโอกาสต้องเอาไว้มั้ง
วันนั้นท่านยังพูดอยู่ว่า
ว้า
ก็
ตุ้ม
อะไรวะ
ใช่
ระเบิด
ก็กูถ้ามีโอกาสกูก็ซื้อ
มึงไม่เอาไปเก็บอ่ะ
ไม่เคยคุยก็
ซื้อเก็บมาไว้เพื่อให้กู
ก็ไปให้
เออนั่น
เดือดร้อนเราก็ค่ายเอา
ใช่ไว้
นั่นก็ยังก็นั่นก็คือโอกาสของเรา
กูนะ
นี่
ได้กินรับไปทีมุ่ง
หืม
มุ่งครับ
โลกเอา มันกำลังมันเลย
อืม
เนี่ยนะ
มันเป็นนานเท่าไรตัวเดียว
มันจับไปแหละ
อืมกำลังมันไม่ค่ะ
ได้เวลาของบาลไฮแล้ว
7,000กว่าพวกนี้ คือแกเดียวจะหักไปห้าง
อุ้ย MVP
คุณยังไม่พูดน้องบุกคน
น้ำหนักเท่าไหร่นะ ได้ตา
ลองจับไปได้
MVP
ยัง
35บวกให้
กลับแล้ว
ไอ้บุกคนพูดบอก
ได้อยู่เหลวคุยได้ที่พ่อ
อ่ามันต้องตุ่นให้น้องนี้
ได้ถึง
เออมันนะ
จับตรงนี้ไว้
มึงก็ดูไอ้ซากโพสป่ะ
ล็อกตัวเดียว
แล้วก็ล้างอันนี้ออกไป
ไอ้ซากก่อนโพสว่า
เอาไม่ปล่อยมือนี้
ช่วงเนี้ย
มือนะ
อะไรนะคนจะเลี้ยงไม่ก็
เรื่องเก่งก่อน
อะไรนะ ให้ดูให้ดีอะไรประมาณนั้นที่มึงโพสต์คนเลี้ยงไม่
นะใส่กางเกงตัวลายนะ